ศึกเชฟสะท้านทุ่ง
แม่ติ๋มและน้องตั๊กกับวัตถุดิบชั้นเยี่ยมนกกระทา
ทีมสีแดงแม่จ๋าเมนูอะไรจ๊ะ
เมนูอะไรครับ
กระทาเริงล่าค่ะ
มันคืออะไรอะจ๊ะแม่
มันคือนกกระทา
อย่าบอกนะไปผัดชา
ผัดใบยี่หร่าค่ะ
โอ้โห
คุณผู้ชม
โอ้ยเริงล่าแน่ๆเริงล่า
เดิมพันด้วยใบยี่หร่า ยี่หร่ารสร้อนแรง
ใครได้ชิม
หอมจัง
ของเราชื่อเมนูว่าอะไรจ๊ะทีมสีน้ำเงิน
ปักษาท้าแซ่บค่ะพี่
ปักษาท้าแซ่บ
ปักษาผ้าแซ่บนะคุณ
เดี๋ยวสับขนาดนี้แล้วเดี๋ยวต้องไปทำอะไรต่อครับ
ลวนค่ะ
เดี๋ยวไปลวน
ค่ะ
โอ้ยเชฟ
ไปลวนเสร็จแล้วใส่สารพัดพริก
ใช่ค่ะ
แล้วใส่ใบยี่หร่าโอ้โห
ใช่
ฝั่งนู้นน่ะสับเสียงเบาจังไหวหรือเปล่าเนี่ย
นี่
ไหวสิพี่เต็ม
นกกระทาเนี่ยถ้าสับทั้งกระดูกถ้าสับแล้วกระดูกไม่ละเอียดกินนี่อันตรายนะครับเมนูนี้คั่วเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะคั่วให้หอมพอสุกๆหมาดๆแล้วค่อยว่ากันค่ะ
โอ้ยพี่เอเขาเริ่มใส่พริกแกงแล้วเขาเริ่มใส่พริกแกงแล้ว
มันก็ต้องร้อนแรงแล้วเนาะ
พี่เอ
ครับผม
เขาโกรธกรรมการป่ะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหดูใส่ขนาดนี้
เดี๋ยวก่อนฝั่งนู้นก็ใช่ย่อยนะคุณปากเจอแน่ๆวันเนี้ย
ไป
เสียงกระทะนะคะ
นี่
เชฟเมื่อกี้เนี่ยเขาพริกยังไม่พอผมเห็นเขาใส่อะไรไปอีกยังไม่รู้อ่ะเขาเติมอะไรลงไปอ่ะ
พริกสดค่ะ
พริกสดลงไปอีก
ให้มันออกรสชาติถึงความเผ็ดร้อนค่ะ
โอ้โหนี่ก็ใส่แก้วด้วยเนี่ยใส่แก้ว
โอ้โห
ใส่ยี่หร่าซอยอีก
เลยอ่ะลูกโดดเลยอ่ะ
โ
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะตายแล้วแม่คุณเอ๋ยตอนนี้เหลือกี่นาทีจ๊ะโก๊ะ
เหลืออีก6 นาทีครับไม่มีคะแนนว่าทำเสร็จก่อนแล้วคะแนนนำไม่มีนะ
นี่ออกมาคล้ายๆรูปหัวใจเหมือนกันนะเนี่ย
ทำเป็นรูปหัวใจ
อ๋อนางทำเป็นรูปหัวใจโอ้ยหัวใจเธอมีกี่ห้อง
4 ห้องค่ะอีกห้องให้พี่เอเลยค่ะ
อะไรจ๊ะสีน้ำเงินเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ย
ไม่รีบ4 นาทีให้ทันพอ
นำไปแล้วสีน้ำเงินเสร็จนำไปแล้วแต่งจานเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วปรบมือ
เสร็จแล้ว
เรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการกันต่อเลยครับกับเมนูกระทาเริงร่า
มองดูนะไม่น่ารับประทานเลยนะครับไม่น่ากินเลยพอกินคำแรกลงไปรู้สึกโอ้โหมันแล้วมันความกลมกล่อมที่มันเข้าด้วยกันได้อะ
เมนูเนี้ยถ้าจะต้องปรับพริกแกงหยาบไปหน่อย
อาหารจานนี้หนูบอกเลยว่า
ชัดเจน
perfect เพราะฉะนั้นขอข้าวครับ
ข้าวมา
<laughs>
นี่ก็คือคอมเมนต์จากคณะกรรมการของเราเดี๋ยวเราไปชมเมนูต่อไปกันเลยครับ
เอาแล้วตัดคอแล้วเอา
มาเลย
ถามสีแดงก่อนดีกว่า
แล้ว
สีแดงเมนูอะไรจ้ะแม่
แม่ เมนูชื่อว่าอะไรจ๊ะ
เมนูนกกระทาหลงรังค่ะ
นกกระทาหลงรัง
แล้วทำไมต้องหลงรังด้วยครับ
พี่นกกลับบ้านไม่ถูกค่ะ
นกกลับบ้านไม่ถูก
ทีมพี่กบและพี่นก
วันนี้ทำเมนูอะไรครับ
แกงนกกระทาย่างค่ะ
โอ้ยทางนี้ใช้นกย่างเหรอ
นกย่างเราก็จะเป็นหมักเครื่องเทศมาแล้วนะคะแล้วเราก็จะย่าง
โอ้โห
ฝั่งสีแดงสับมันจริงๆสับกันแบบว่าโอ้โหไม่ยั้งอ่ะ
โอ้แล้วกินกระดูกสับปะรดด้วย
แกน
แกนอ๋อเขาเรียก
ไม้กระดูกสับปะรดเขาเรียกแกนผ่านไปแล้ว5 นาทีเชฟ
โอ้โหทั้งสองทีมตอนนี้กำลังตั้งใจทำเมนูอย่างมีสมาธิกันเลยนะครับทั้งฝั่งทีมสีแดงป้าติ๋มกำลังเริ่มทำน้ำสลัดด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราฉลากทองผสมกับมายองเนสและเกลือป่นลงไปแล้วนะครับ
มาแล้วช่วงเกณฑ์ขนมปัง
เอาละครับก็มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญสำหรับเมนูนี้ป้าติ๋มทางฝั่งทีมสีแดงของเราได้นำนกกระทาหลงรังลงทอดในน้ำมันแล้วนะครับ
หั่นไข่แล้ว
โอ้ยหั่นไข่แล้วโอ้ยสวย
เฮ้ยอุ้ยสวย
สวยอ่ะ
โอ้ย หน้าตาดีเชียว
คนทำปะคะ
แม่
คนทอดด้วยนะจ้า
ไม่สุก
แม่มันไม่สุก
โอ้ยลูกสาวเรียกแม่เลย
อันนี้สุกอันนั้นไม่
แม่เอาอีกมันยังไม่สุกเลยอันที่ขึ้นมาใหม่อ่ะ
3 นาทีแล้วอย่าลืมนะครับถ้าหมดเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องวางมือเลยนะครับ1 นาที 50 วินาทีสุดท้ายแล้วนะครับอ้าวทีมสีน้ำเงินยกมือแล้วนะครับยกมือแล้วครับสีน้ำเงินนำไปแล้วนะครับแต่ทีมสีแดงใช้เวลาคุ้มค่านะ
ป้าติ๋มครับเหลือ57 56 55 54 53 52 51 50
เอาละสิครับคุณผู้ชมโก๊ะตี๋เริ่มนับเวลาถอยหลังแล้วนะครับถ้าทำไม่เสร็จทันเวลาก็มีสิทธิ์แพ้และตกรอบได้เลยนะครับป้าติ๋มและน้องตั๊กสู้ๆนะครับ
15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3
แม่เยอะไปแม่เยอะไป สู้สู้แล้ว
เรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการกันต่อเลยครับกับเมนูกระทาหลงรัง
นกสับไม่ละเอียดต้องละเอียดกว่านี้
กัดไปคำหนึ่งเหมือนที่เชฟบอกเลยผมก็โดนเหมือนกันกระดูกมัน
และเมนูที่ทำจากนกกระทาของแม่ติ๋มและน้องตั๊กก็ทำให้ทั้งคู่ผ่านเข้าไปแข่งขันต่อในระดับจังหวัด
ศึกเชฟสถานทุ่ง